ชุดนี้แจกฟรีป่ะแม่ แจกสูตรฟรีเลยใช่ไหมแม่
ถามบ่ได้เพิ่นสิหลง
อืม
โอ้
กำลังคำนวณ จับจ้องไว้นะคะ ว่าจะตกตัวไหน
อืม
ถือเป็นสามเหลี่ยมลงเนาะ
อืมเฮาก็เอาเขาเอาเอาเอาซุมนี้แล้วกัน
ก็เข้าเต็มๆเลยแหละแม่
เออมันก็ยังเข้าอยู่นี่ซุมเฮาที่เอาซุม
เข้าแล้ว
โอ
เฮาที่จับใส่
้ อันนี้คือสูตรงวดงวดที่แล้วนะฮะแม่ทำให้ดูคือหกสามนะแม่เนาะ
อืม อืมมีหกสามเฮาก็จับใส่
โอ้ตรงตรงตัวนั้นแม่
โอ้ ตรงๆเลยแม่
อ่าแสดงว่าเริ่มสูตรเริ่มแน่นแล้ว
โอ้ อันนี้คือสูตรเก่านะแม่ทำให้ดูนะครับผม
อืม อ่าของงวดนี้แม่บาทนี้
อืม
อ่ะก่อนอื่นมาสวัสดีคุณแม่ก่อนเนาะ
ปีนข้าง
ครับแม่สวัสดีครับแม่ครับ
สวัสดีคุณแม่ปันค่ะ
ครับสวัสดี
โอ
เป็นจังได้เนาะสูตรนี้ว่างมือโดนบ่แม่
ครับ
วางมือโดนแล้วบ่
กี่ปีแล้วแม่เนี่ย
โอ้ย มันหลายปีแล้ว มันวางมือโดนแล้ว
อืม
มันก็เลยบ่ได้เฮ็ดจักเที่ย
แต่ว่าอันทางช่องก็เพึ่งมาแล้วว่าแม่งวดนี้
อืม
ครับ
แต่ว่าเขาได้หรอแม่คำนวณมาให้
อืม
อ
เบิ่งเนี่ย
เออมันืก็เข้า
ม
หกสามตรงๆเลย
อยู่ อืม
แม่เขียนหกสามให้หน่อยครับแม่
สามหก
อืม
หกสามตัวใหญ่ๆหน่อยแม่
อันนี้งวดออกหก
โอ
อืม
สามบัดนี้เพิ่น้สิคำนวณงวดนี้บัดนี้
ครับ เดี๋ยวกระดาษแผ่นใหม่นะฮะ
กระดาษแผ่นใหม่
อืมหกสามมันเข้าเนาะ
โอ้เต็มเต็มเลยนะ
อืม
อืมเออเข้ามา
แม่เนาะ
คักอีหลี
เต็มๆเลยนั่นคันเราซื้อเราก็ซื้อประกบเอาซุมนี้ล่ะ
ครับ
เพิ่นเอิ้นสูตรอีหยังแม่แจ้วเงาจังซี้
โอ้ยอีหยังแม่ก็บ่รู้คือกันนั่นล่ะ
เอาแม่ไปเอามาจากไหนครับ
ผู้เฒ่าเพิ่นพาเฮ็ดก็เฮ็ดให้นำเพิ่น
อืมแต่มันแม่นเนาะแม่เนาะสูตรไหนก็ช่างมัน
เออแต่กี้ก็เฮ็ดแต่กี้ก็เฮ็ดเขา
โอ้
ปาดเหอะ
ดีดีดอกแม่ก็วางมือมาโดนแล้ว
มาเอาสูตรนำคุณแม่แต่แรกนี่ก็แล้วตัวนี้
โอ้
บัดนี้มันออกอิหยังก่อแม่บ่ได้จำตัวเลขที่คันว่าบ่ซื้อแม่แล้วบ่สนใจ
งวด
อื
โอ
ม้ครับ
งวดนี้ออกศูนย์หกสามครับแม่ครับ
อืม ศูนย์หกสาม
อืมมันก็เข้าอยู่เด้นี่มาบนเด้นี่อืม
ครับศูนย์หกสามกับศูนย์เก้าครับ
อืม
เอาแม่คำนวณต่อนะครับผม
สามสี่
คำนวณงวดใหม่บัดนี้
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่
คำนวณแบบสดๆนะครับผม
หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์สอง คือมาสี่บาท
อืม
งวดนี้บ่แม่
บ่มีตัวผิดบ่
เอาแม่ลองลงคือเก่าอยู่บ่
ลองลอง ลองเช็คดูก่อนแม่
หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ เอาครบอยู่นะ
อืม
มันคือลงอันนี้
เอาไปตามสูตรแล้วแม่
สี่บาทนี่
ตามสูตรนะแม่เนาะ
อืม
ลงตัวใดแน่แม่บัดนี้
แม่จับคู่ให้หน่อยครับผม
วางวางหันมันมามันมาแบบใดวะ มาแบบนี้เนาะ
อืม
อืมว่าหันมาว่า
มันก็สิประมาณจังสี่ติบัดนี้
อืม
จังสี่ติ
โอ้เอาแม่จับคู่เลยครับผม
อืม
แม่จับคู่ให้เบิ่งแล้วค่ะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
เจ็ดสี่ เจ็ดสี่เจ็ดแปดเจ็ดหกนี่แหละ
เอาแม่จับคู่เลยครับ
อืมเพิ่งสิจับคู่อืม
ตัวใหญ่ๆเลยเด้อแม่เด้อ นะครับแม่จับคู่ให้เลยนะครับ
สาม เจ็ดสี่
อืมตรงอาเลยบาท
อืม ว้าว
ใจถึงเลย
หกแปดบน
ผมเรียกพระธุดงค์ค่ะ
แปด
เจ็ดแปด
เจ็ดหก
เจ็ดหก
อืม มันสิมาวะ
อืม สี่คู่
อื
อืม
มเอาเลยโอปอแบบ
มาสี่คู่
โอ้ โอ
ตรง้กันเลยค่ะ
ครับ
ตรงกับสูตรพระธุดงค์มัน
อืมตรงกับสูตรพระธุดงค์มาเลยนะครับ
อืม
ขันมันขันมา
บ่อันซะบ่ตัวนี้
ปกติมันก็สิมาจังซี่ล่ะวะแต่
ครับ
มันส่งเขาอยู่เด้อเนาะ
เออ
เข้าเข้าอืม
มันส่งเขาอยู่
โอ้
แม่วางมือโดนแล้วอืม
วางมือโดนแล้ว
อืม
มีแค่สี่คู่บ่แม่
อืม
อืมมีสี่คู่อืมมันจะอยู่สามบรรทัดสุดท้าย
ปากกามา
อืมเดี๋ยวคัดลอกก่อนนะครับแม่
อืม
อืม
เป็นไงแม่ฝันบ้างไหมช่วงนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ช่วงนี้แม่แม่บ่ฝันก็ยังว่าอยู่เว้าซื่อๆจังซี่ล่ะบ่ฝันมาโดนแล้ว
อ่า อืม โอ้
ลูกว่าแม่จะทำบุญก็แล้วก็เรียกจะคือบ่ฝันกูก็บ่ฮู้คือกันว่าซั่นดอกเขาอยากได้เลขนำแม่
<laughs>
กูก็บ่ฮู้คือกันว่าซั่นดอกแต่ว่าบางหันแม่มัก
อ่า
แม่มักเก้าสี่นะบางหัน
อืม
อืม
อันมักอันศูนย์เก้าสี่
ครับ
แต่ว่าก็บ่ซื้อ มักซื่อๆ
อืมก็เข้าด้วยได้แม่
โอ้
หืม
เข้าศูนย์เก้าเต็มเต็มเลยได้แม่
ศูนย์เก้า
มันมาเข้าศูนย์เก้ากับแม่ก็คงจักว่ามันเข้าศูนย์เก้าอยู่แต่ว่า แม่บ่ได้เฮ็ดหยังดอกขึ้นมักซื่อๆ
ขึ้นมากโอ
อืม
อ๋อ
้ งวดนี้ขึ้นมากตัวไหนแม่
เอาก็ยังว่าขึ้นมักอันอีหยังก็บางหันน่ะหนึ่งห้าเก้าแหมขึ้นมักตัวนี้
มันมาจากไหนแม่หนึ่งห้าเก้าเนี่ยครับ
เอาแม่เห็นอยู่เก้าอี้
อืม
เห็นอยู่เก้าอี้อัน ก็อีแม่เอาอันบูชาอันนี้
ครับ
มักหนึ่งห้าเก้า
ยื่นให้นั่น
เอาใส่อันดอกไม้เอาใส่อัน พันดอกไม้หันหน้าแม่ก็เลยมาล้างมาขัดไว้สันดอกก็เลยเห็นเอ้า
อืมเขียนเขียนหนึ่งห้าเก้าด้วยนะฮะ
ก็เป็นคือจัง
เลขมากบ่หนึ่ง
อืมเขียน
เลข
อืม
หาเก้า
เลขขึ้นมักหนึ่งหาเก้าแล้วเก้ามันก็สิมาอีกอยู่บ่ก็คือนั่งคิดอยู่เดะล่ะ
โอ้หนึ่งห้าเก้านะแม่เนาะ
ว้ายวันแน่เด้อแม่
อืมกลับหัวเป็นหนึ่งห้าหกนะแม่เนาะ
เออกับกับหัวก็เป็นหนึ่งห้าหกนั่นล่ะ
แล้วสองตัวมักตัวไหนแม่
แม่แม่แม่เฮาก็เห็นมื้อเช้ามันพาได้คิดมาคักปานใดเป็นเป็น
โอ้
ก้ำกึ่งอยู่
เลขสูตรนี่มีเจ็ดสี่เจ็ดแปดนะแม่เนาะ
อืม
อืม
อันอันอันเฮ็ดนี่มีแต่เลขบนแม่นบ่อันเลขล่างมันออกอีหยังก่อ
เลขล่างออกศูนย์เก้าครับ
อันนี้สูตรบนบ่แม่
เอามาเฮ็ดเลขล่างลองเบิ่งกันน่ะ
เอาเลขล่างอีกใช่ไหมอันเมื่อเมื่อกี้บนเหรอครับแม่
เมื่อกี้มีแต่บน
เอานี่ขอชมเลขล่างหน่อยครับ
อืมมามาเฮ็ดเลขล่างเบิ่งกันนะหาเทียมันเข้าหาเทียมันเข้าเปี้ยอันนะ
มันเข้าเปี้ยเลยนะแม่เนาะ เอาอันนี้สูตรล่างใช่ไหมครับแม่
มาเฮ็ดสูตรล่างลองเบิ่งกันนะ
อ่าครับผม
แต่คิดมักแม่ก็ยังเข้าอยู่นะงวดก่อนศูนย์เก้า
อืม
อืมมันเข้าอยู่มักก่อนนี่ก็ได้แต่ว่าคิดมักซื่อๆดอกหั้งบ่ซื้อบ่หยังดอกอิหยังก่อ
ครับ ศูนย์เก้าครับแม่
ศูนย์เก้า
ครับ ครับ ต่อไปนี้ก็จะเป็นสูตรล่างนะครับ เอฟ ซี ครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะ สูตรล่างนะครับ สูตรบนได้ไปแล้วนะครับผม เดี๋ยวจะเป็นสูตรล่าง เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ครับ ตอนนี้ก็คุณแม่ก็กำลังคำนวณชุดล่างนะครับผม เดี๋ยวสรุปให้ดูเลยนะฮะ ทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ เอฟ ซี ครับ เอารอสักครู่นะครับ
อันนี้นะนี่ล่ะอืม
เสร็จแล้วใช่ไหมแม่ชุดล่าง อืม ชุดล่างมีแค่สี่หางนะครับผม
อืม
มีหนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งเก้า แล้วก็หนึ่งแปดใช่ไหมครับแม่
อืมถ้าจับไปสามมันก็สิสาม
อืม
ได้สามเก้าพร้อม
สามเก้าด้วยนะครับ อันนี้คือชุดล่างใช่ไหมครับแม่
เออชุดล่าง
แยกบนแยกล่างเลยเนาะ
อืม
เอาแม่วันนี้แม่ก็แยกบนแยกล่างให้เลยนะครับผมสำหรับแนวทางแม่ปันนะครับเนาะ
อันนี้ล่าง
อือหือ เดี๋ยวจะคัดลอกสรุปให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ จะเป็นตัวไหนบ้างนะครับ
คัดลอก
เสร็จแล้วนะครับผมหลังจากที่คำนวณเสร็จเนาะแม่เนาะ
อืม ตามเบิ่งเบิ่งซะก่อนอย่าฟ้าวไปเน้นมันหนักเพราะว่า
โอ้
มันห่างเหินมาโดนแล้วมาเฮ็ดก็ทรงคือจั่งสีขาวๆจักหน่อยอยู่
แยกบนล่างเลยบ่แม่
อืม
อืม ในในวงกลมนี้คือชุดเน้นใช่ไหมครับ
เออสุดสุดที่มักนั่นล่ะสุดมันเคยมาแต่แต่เก่าหว่า
อืม ครับผม
สูตรก็บ่แม่นสูตรอิหยังดอกผู้เฒ่าเพิ่นพาเฮ็ดตั้งแต่สมัยโดนๆพู้นล่ะ
คือ อืม
ก็เลยเฮ็ดมาบัดนี้ก็เลยว่าว่างมือโดนแล้ว
ครับ
ก็เลยลูกอยากให้เฮ็ดให้ก็เลยเฮ็ดลองเบิ่งมาเฮ็ดลองเบิ่งถ้าเข้าอยู่บัดนี้
ครับ โอ้ มันเข้าอยู่นะแม่เนาะ
อืมถ้าเข้าอยู่ก็เลยตามตามเบิ่ง
อืม แม่หันมาสักนิดนึงนะแม่เออ
ลองเบิ่งลองลองเบิ่งเล็กๆน้อยๆ
ครับ
ถ้ามันเข้าหารุ่นก็จั่งค่อยตามใหม่
แยกบนแยกล่างให้เลยเนาะแม่เนาะ
อืมจั่งซี้ล่ะเฮ็ดแต่กี้ก็ได้
ครับ แล้วมีเลขมัดด้วยนะครับผมสำหรับแม่ปันนะ
คำนวณแม่ปันบนล่าง
งวดนี้เอาเลขสูตรมาคำนวณให้ดูเลยนะครับ ครับเสนอเป็นเพียงแค่แนวทางเนาะแม่เนาะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
อืมเป็นแต่ละทาง ก็บ่ได้มั่นว่า เออสิออกตัวนี้คักๆแล้วมันก็บ่บอกให้บ่ได้ล่ะ
งวดที่แล้วก็หกสามกับศูนย์เก้าใช่ไหมแม่
งวด เอองวดที่แล้วมันก็เข้าอยู่ แต่ว่างวดนี้มันก็สิเข้าคือเก่าล่ะติ
ครับผม <laughs> เดี๋ยวยังไงก็ขอขอบคุณแม่ปันนะครับผมสำหรับแนวทางนะครับแม่เนาะ
<laughs> อืม
ครับ ขอบคุณครับแม่คร
ขอับคุณหลายๆ
บ ขอบคุณครับ
จ้า